คือปปชเนี่ยนะ ถูกล่ามโซ่ ถูกล่ามโซ่โดยใคร ล่ามโซ่ไว้แล้ว
หน้าห้องหน้าห้อง
เฮ้ย มึงจะมาร่วมกูเปล่า มึงไม่ร่วมกูนะ
เรื่องเรื่องเรื่องหน้าห้องหน้าห้อง
เยอะเลยนะปปชอ่ะ
หน้าห้องหน้าห้อง
นะ คุณเห็นหรือยัง ระบบการเมืองมันมีอยู่แค่นี้ทำไมผมจะดูไม่ออก มันไม่มีอะไร นะ หวังจะพึ่งไอ้ก้าวไกลก็สึกทะเลาะกันอีก อ่า
เขาดีกันแล้ว
ก็ดีกันแล้วมึงดีกันเร็วเกินไปมันดูเหมือนเกินไปมันดูตั้งใจเกินไป มึงเป็นฝ่ายค้านแน่นอนอ่ะ ไอ้เพื่อไทย ใครอยู่ใกล้มึงติดคุกหมดกลัวแล้ว เบญจาหลุยเจริญติดคุกปลอดประสบติดคุก อ่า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 ไอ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 บุญทรงติดคุกไอภูมิสารผลติดคุก ไอวัฒนาเมืองสุขติดคุกอ่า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  ชื่ออะไรวะ
หมอหมอ
รัฐมนตรีมหาดไทยอะ
คือมหาไทยยงยุทธ
ชี้ ยงยุทธวิชัยเดชติดคุก เอาไม่ใช่เหรอผมพูดผิดตรงไหนเอาคุณบอกผมดิผมพูดผิดตรงไหนอะ
หมอหมอเลียบ
ไอหมอเลียบติดคุกอ่ะ ทำไม แล้วคุณคิดเหรอ ว่าเยอุ้งยิงเนี่ย ตั้งท้องอย่างนี้แล้วจะเป็นนายก คือคุณหาเสียงกันแบบตรงไปตรงมาไม่ได้เหรอ ฮะผมถามคุณจริงๆเถอะใจคุณนี่มันเหี้ยมมากเลยนะพวกคุณเนี่ย นะ คุณบอกว่าไอ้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 หนูบอกว่าอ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 ่าบุหรี่ไฟฟ้าโอ้ยอันตรายต่อสู้ทำไมเหรอ ไอ้ไอ้ไอ้ฟิลิปมอริสเนี่ยปิดปิดปากใครไว้เหรอ อะ และบุหรี่ธรรมดาเนี่ยทำไมไม่อันตรายไม่ไม่ห้ามไปเลยด้วยกันนะเออถ้าห้ามด้วยกันเอาอย่างนี้เดี๋ยวเอาเอาเอา และกัญชาเนี่ยอย่าคิดว่าจะได้คะแนนนะ
อืม
ผมจะถล่มให้คะแนนแม่งติดเลยเพราะอะไรมึงใช้ทางการแพทย์ สิบเปอร์เซ็นต์ พียากันเก้าสิบ
คุณชูวิทย์คะอย่างนี้ก็
การชีวิต
เหมือนเราก็คาดหวังว่าตอนนี้มีท่านนายกคนเดียวที่น่าจะพึ่งพาได้
นายกอยู่มาแปดปีนะ มีอำนาจวาสนามาตั้งนานแต่ไม่ทำ เสือกเยอะเกิดอยากจะมาทำมาช่วงนี้
อันนี้ก็คือเราก็หวังอยู่นะคะเพราะเราไปยื่นนายกนี่นะ
มันไปยื่นตามระบบอยู่แล้วผมไม่ได้ไปยื่นให้กับท่านบิ๊กตู่ผมไปยื่นที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียน ประชาชนคนไหนก็ไปยื่นได้หรือเปล่าครับ
ใช่
ถูกไหมครับแล้วท่านอยู่แปดปีท่านทำอะไรครับ แล้วท่านต้องพึ่งภูมิใจไทยไหมครับในเมื่อท่านไม่พึ่งเพื่อไทย
อืม
ถูกไหมท่านก็ต้องพึ่งภูมิใจไทยท่านเกรงใจหนูมากใช่ไหมครับและหนูเนี่ยผู้รับเหมาเก่าทำไมจะไม่รู้เรื่อง วันนี้ผมพูดให้คุณฟังตรงๆที่คุณเสียเวลามากับผมเนี่ยคุณไม่เสียหรอกนะเพราะสิ่งที่ผมเปิดเผยจะเป็นประโยชน์และให้เขาแก้ไข ส่วนเขาไม่แก้ไขผมก็สาปแช่งผมทำได้แค่นั้นผมเป็นประชาชนผมไม่มีอำนาจไม่มีตำแหน่งไม่มีวาสนาแต่ผมชี้แจงให้คุณเข้าใจถึงหัวใจ เพราะว่าถ้าผมพูดเยอะคุณก็จะงงถ้าผมไปพูดเรื่อง เอ็น พี วี อ่า พี พี Performance Price ถ้าผมไปพูดเรื่องการศึกษามากกว่าสองปีแล้วมึงเสือกให้ อี ที ดี มาร้องแล้วเปลี่ยนภายในสองอาทิตย์ คุณก็จะต้องถามนู่นนี่นั่นไปเยอะแยะไปหมดถูกไหมเพราะในประเทศไทยแม่งมีอยู่สามเจ้าเอง คืออิตาเลียนไทยชอการช่าง บี ที เอส บี ที เอส เป็นเดินรถมันก็ต้องหาผู้รับเหมาทำก็ไปคู่กับชิโนไทย บี อี เอ็ม เดินรถก็ต้องไปหากับชอการช่างชอการช่างมันเป็นเจ้าของ บี อี เอ็ม แล้วอ่ะ เสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วก็จะเป็น ไอ ที ดี อิตาเลียนไทยอิตาเลียนไทยมันยังไม่มีคู่ค้าที่จะเดินรถ มึงเสือกเปิดให้ไปเดินทั่วโลกได้ก็ไปเอาไอ้เกาหลีอินชอนมาคู่ เท่านั้นเองถูกไหมครับ แล้วมาเสนอเปรียบดูซิมึงเสนอมาแสนหนึ่งไอ้ บี เอ็ม ชาวการช่างเสนอเจ็ดหมื่นไอ้ บี ที เอส ไป จบแค่นั้นเองหลักการมีอยู่แค่นี้เข้าใจง่ายๆเลยถ้าไม่ใช่อย่างนี้ มาบอกผมเลย แต่ที่เมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าผมจะมายื่นกับเขาอันนี้ต้องเข้าใจก่อน อย่ามาคิดว่าผมจะมาอะไร ผมต้องแสดง action ให้ดูว่าผมไม่ได้ประนีประนอมไม่ใช่มาเล่นเกียร์เสียกันนะไม่นะนะมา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 กินกาแฟ ไม่ต้องห่วงหรอก นะกระทรวงนี้เนี่ยผมต้องถือเดินไปต้องถืออันนี้ไปด้วยอ่ะ ถืออันนี้ไปด้วย แล้วถืออันนี้ด้วยแล้วผมผิดอะไรผมจะไปทำความสะอาดให้ ถูกไหมครับ ทำไมมันสกปรกมากนะเหรอไม่รู้สิมันกลิ่นตุตุอ่ะคุณอาจจะไม่เหม็นก็ได้ ผมเหม็นอ่ะ แล้วบ้วนปากยัง
ยังยัง
ยังไม่บ้วนอีกเหรอโอ้โหอย่าแม่งอีก
ลืมลืมบ้วนแล้ว
อ่ะ โอเค ไม่ไปเลย
เออ
ฮะ
ท่านละขออนุญาตแล้ว
คุณไม่ต้องมูฟแล้วคุณไปเลย
ไปเลยไปเลย
ท่าน
ผมไปยื่นเองได้
ไปเลย
ขออนุญาต
ผมไม่ได้อยากจะโชว์
วันนั้นน่ะ วันนั้นน่ะให้ท่านแล้ว
เอาตรงนี้เลย คนละเรื่องกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรื่องอะไรเรื่องอะไร
วันให้ท่านเดี๋ยวให้ท่านแล้ววันนั้นน่ะ วันให้ท่านอยากวันนี้ดิฉัน
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ก็วันนั้นฉันชวนท่านไป
เรื่องอะไรเรื่องอะไรก่อนบอกเรื่อง
เรื่องตำรวจ
อ๋อเรื่องตำรวจทำไมตำรวจ
เรื่องตำรวจตำรวจเนี่ย แจ้งความเท็จได้แจ้งความเท็จได้
ใจเย็นๆอ่ะ ที่ไหนสอนอไหน
ฮะ
สอนอไหน
ไม่ ฮะ
สอนอไหน
บอกได้ไหมสอนอพระโขนง
ฮะ
สอนอพระโขนงท่าน
สอนอพระโขนงเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องเกี่ยวกับอะไร
แล้วก็ เกี่ยวกับที่ดินแล้วก็ตรงนี้นะ
เดี๋ยวไปคุยกันต่างหาก
ทุกหน่วยเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดกันทุกหน่วยกรมกองท่านมาพูดตรงนี้มันเกี่ยวกับตรงนี้ด้วยเพราะเรื่องนี้ที่ดินอันนี้นะใหญ่กว่า ตู้เห่าสีเทาอีกท่าน
มาเดี๋ยวท่าน
คุณเข้าใจไหม ผมกลายเป็นความหวังของคนทุกคน แล้วผมก็รับไม่ไหว เพราะถ้าผมจะไปรับทุกเรื่องเนี่ย นะ เรื่องใหญ่ทำไมผมจะไม่รู้เรื่อง เอาแค่นี้ผมสรุปมาให้ฟังง่ายๆแค่นี้ถ้าคุณสนใจในประเด็นไหนที่เจาะลึกเชิญ เชิญคุณปราดเชิญเนชั่นเชิญผู้จัดการ เชิญสามห้าเจ็ดเก้าเชิญไลฟ์ทุกช่อง เชิญหมดรายละเอียดมันเยอะ วันนี้ผมเห็นคุณเนี่ยตากแดดร้อนผมก็ไม่อยากจะพูดนานเกรงใจ อุตส่าห์เอาสแลนมาให้ด้วยนะ เห็นไหมเอาสแลนมาให้ด้วยเตรียมพร้อม อ่าผมพูดให้ฟังแค่นี้ส่วนคุณไอ้ตรงนั้นคุณไม่จำเป็นหรอกครับผมผมไปของผมเองได้แต่ผมมีตาประทับ
เขาเขาอยากจะไปทำข่าวตอนตอนตอนยื่น
เอาไอ้ไอ้ตุ้ม
เขาอยากทำข่าวตอนยื่นตอนยื่นเขาอยากทำข่าวตอนยื่น
เอาทำข่าวตอนยื่นเหรอ
เออ
ถ่ายแก๊กเดียวก็ถ่ายดิ
ไม่ใช่ตอนตอนยื่นนู่น เออป่าป่า
ไม่เป็นไรใครอยากไปก็ไปผมไม่ได้อยากจะ ผมพอแล้วผมอิ่มแล้ว ไม่ผมยื่นที่ศูนย์หน้าเคาน์เตอร์ข้างไอ้ตรงที่ผมเข้าไปอะ
กพกพเก่า
คุณชูวิทย์คะเรื่องที่สามีอยากโดนยึดทรัพย์
ฮัลโหล นายกตู่ ช่วยจัดการหน่อยสิโอ้โห มัวไปหาเสียง ไม่ต้องห่วงรอไอ้เรื่องรถไฟสายสีส้มอะ ไอ้โอมันปากดี เออผมเอาน้ำยาบ้วนปากมาฝากมันแล้ว เดี๋ยวจะไปหานะท่านนะ เออ เลขงเลขาไม่เอานะ ไม่จริงนะ
เอาจริงป่ะ <laughs> บอกว่า